วันนี้ในสังคมไทยเราพูดกันว่าเรายอมรับแอล
ค่ะพี่อ้อย
จี บี ที คิว มากขึ้นเยอะเลยแต่ในฐานะที่น้องเองอยู่ตรงนี้ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างน้องคิดว่าสังคมไทยยอมรับได้ขนาดไหนคะ
ค่ะ หนูว่ายังไม่เท่าไหร่นะคะข้างนอกมันเหมือนว่าจะเปิดกว้างมากขึ้นโอเคคนเปิดกว้าง
อืม
ไม่ได้มองเราแบบเป็นผู้ป่วยจิตจิตเวชเหมือนเนี่ยสมัยก่อนแต่ว่าอะไรในลักษณะอะไรอย่างอนุพูดเรื่องความรักก็ได้ที่มันที่มันชัดเจนที่สุดอะการที่เราแบบจะมีความรักกับ
อืม
ผู้ชายสักคนอะเราก็จะเราก็จะถูกตั้งแง่ไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าอ๋อเขาเข้าหามึงเขามีเงินละสิ
อื
อืม
เออเขามาปอกลอกแน่นอนว่าไม่มีใครหรอกเขาจะมาเอากระเทยไม่มีผู้ชายที่ไหนเราจะมารักกระเทยจะมารักพวกตุ๊ดเกย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
ม อืม ค่ะ
จริงๆมันยังไม่ได้เปิดกว้างแบบที่หนูเข้าใจ
หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่สามารถบอกกับใครๆได้
ใช่ในสังคมเขาเหมือนอย่างหนูคบเนี่ยหนูก็ต้องแคร์เขาว่าสังคมเพื่อนเขาจะจะต้องรอเขาเพราะเขามาคบกับเราที่เราไม่ใช่ผู้หญิง
ว่ามีเรา
จริง
อืม
อืม
ค่ะ
ในทางกลับกันล่ะครับยังไม่ต้องเอาเขาเอาเราก่อนตอนที่เราคบกับคนของเราที่อย่างเงี้ย
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราบอกพ่อบอกแม่เราไหม
หนูบอก พ่อแม่ก็รู้แต่ว่าพ่อแม่ก็คือก็จะมีวิธีคิดแบบคนสมัยก่อนนั่นแหละคือก็จะมองว่าผู้ชายเขามาหลอกหรือเปล่า
อืม อ่า
อืมค่ะ
อืม
ขนาดพ่อกับแม่หนูก็ยังมองแบบนั้นว่าค่อยๆเลือกไม่ต้องไม่ต้องรีบหรอกลูกอะไรอย่างนี้เออ
อืม
แต่มันอาจจะเป็นความเป็นห่วงนะ
ทำ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
มันคือความเป็นห่วงจริงๆอืม
จริงๆจริงๆคำว่าเขามาหลอกหรือเปล่าอ่ะไม่ต้องไม่ต้องนึกถึงเพศก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าใครและโดย
ใช่จริงหญิงแท้ก็
ก็
พ่อ
ถูก
โดน
แม่ก็เป็นห่วงกลัวโดนหลอก
และโดยเฉพาะพี่อ่านว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องมองต้องมองแพรรี่เป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนเด็กในโลก
เด็กน้อยอ่อนต่อโลก
ใบใหญ่อะ
อย่างนั้นเลยค่ะ
พูดถึงคุณพ่อคุณแม่ขนาดนี้แล้วลองไปฟังคุณพ่อคุณแม่ของแพรรี่พูดถึงแพรรี่บ้างดีกว่าครับ
คุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะตอนคุณลูกสึกออกมา
ก็ยังนึกเสียดายเพราะน้อยคนที่จะได้ไปจุดจุดนี้ได้
โอ้ได้ก็ได้
มันมีไม่มากคนไง
ก็นึกเสียดายนะไม่อยากให้สึก
คุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่คุณลูกแต่งเป็นคุณแพรรี่อายเพื่อนบ้านหรือว่าอะไรไหมคะ
ไม่อายค่ะ รับได้ ทุกอย่างที่ลูกเป็น เพราะทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
ก็ยุคนี้มันก็ ก็ไม่อายเพราะว่าเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีอย่างเดียวเขาเป็นลูกที่ดีที่น่ารัก ก็อยากจะบอกว่าพ่อแม่รักลูกเพราะมีลูกอยู่คนเดียว ก็ให้เป็นคนดีของพ่อแม่สืบต่อไป
รักลูกคนนี้มาก และจะรักตลอดไปค่ะ
อืม
<laughs> น่ารักคุณพ่อคุณแม่
เมื่อสักครู่ไหนๆก็พูดถึง คุณพ่อคุณแม่มาพูดแล้วนะครับในโอกาสนี้อีกสักทีแล้วกันอยากบอกอะไรกับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ ของเรา
หนูอยากบอกว่าหนูขอบพระคุณพ่อกับแม่มากๆนะคะที่ support หนูแล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับหนูบนโลกใบนี้ที่หนูคิดว่าคนอื่นคงเป็นให้หนูไม่ได้นะคะหนูรักพ่อกับแม่มากๆเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามการ การเปิดตัวเปิดใจเป็นแพรรี่
ค่ะพี่พี่ออย
ทำให้เรารู้สึกเบาสบายขึ้นไหมคะ
พี่ชอต มากมากเลยแล้วหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่หนูแบบ เปิดเผยมากที่สุดแล้วแล้วหนูไม่ไม่ไม่มีเรื่องอะไรที่หนูจะต้องเปิดเผยแล้วหนูได้เปิดเผยให้สังคมเห็นแล้วต่อให้มันจะเป็นแค่สิ่งที่มันเป็นภายนอกนะคะหนูหนูไม่อาจมองหนูไม่อยากบอกว่ามันลึกซึ้งแค่ไหนแต่มันคือสิ่งที่หนูเปิดได้แล้วหนูเปิดสุดแล้วหนูบอกกับทุกคนอื่นเสมอว่าทุกวันนี้หนูอยู่กับสามงอหนูก็หนูก็มีความสุขในระดับหนึ่งดีก็คืองานเงินงาม
อืม
สามงอ อยู่กับสามงอ
กำลังกำลังจะถามเลยว่าแล้ว
งูไม่มีไม่เป็นไรค่ะ งูตัดไปก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนมีสี่งอหนูคิดว่าต้องมีสี่งองานเงินงามแล้วงูตอนนี้ไม่มีงูตัดงูออกเหลือสามงอก็ได้ค่ะ
เออ เอาไม่แน่เมื่อเมื่อเวลาผ่านไปเราอาจจะค่อยๆตัดทีละงอก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
หนูไม่เคยมีเป้าหมายใหญ่ๆเลยไม่เคยมีความสำเร็จใหญ่ๆแบบที่คนอื่นอาจจะตั้งเป้าหมายไว้แล้วรู้สึกว่าต้องทำมันมันให้ได้หนูแค่มองว่าชีวิตเป็นเรื่องของความสนุกของการค้นหา
อืม
แล้วหนูรู้สึกหนูมีความสุขกับความสนุกและการค้นหาชีวิตของตัวเองที่เป็นแบบนี้หนูโอเพนกับชีวิตหนูทุกอย่างหนูไม่ตีกรอบขีดกรอบให้กับชีวิตหนูใจกว้างกับตัวเองหนูอนุญาตให้ตัวเองเป็นอะไรก็ได้ที่หนูอยากเป็นและหนูอยากทำและหนูพร้อม
อืม
support ตัวหนูเองในทุกในทุกฟังก์ชันที่หนูเป็นเหมือนเป็นแพรรี่หนูก็เป็นเต็มที่เลยมัน
อืม ค่ะ
การเป็นเต็มที่กับการใส่หน้ากากมันคนละอย่างกันนะคะพี่อ่านต่อให้หนูแบบหนูอยากเป็นแพรรี่แล้วหนูเป็นเพราะว่าหนูอยากแค่ทำคอนเทนต์มีคอนเทนต์ขายของได้มันก็ดูปลอมอ่ะหนูรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้เป็น
อืม
ไม่เป็นไงจริง
จริงๆมันก็จะดูปลอมแต่วันนี้คือหนูรัก รักแพรรี่ในตัวหนู
ๆค่ะ
รักมันจริงๆที่หนูได้เป็นแพรรี่ที่เป็นอยู่ตอน
อืม
ชอบคำนี้ค่ะ
นี้ค่ะ
ใจกว้างกับตัวเอง บางทีเรากำลังเป็นในสิ่งที่ทุกคนอยากให้เราเป็น แต่นี้ไม่นะ ก็แพรรี่ไม่ได้ทำแค่ขายคอนเทนต์ หนูมีความสุขกับสิ่งนี้
มันเหนื่อยนะคะหนูว่าการเป็นตัวเองเหนื่อยน้อยที่สุดแล้ว
ค่ะ
ถ้า
เป็นให้
ค่ะ
เรื่องความงามการแต่งตัวเนี่ยอาจจะปรึกษาคนแถวนี้ไม่ค่อยได้อะนะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องความรักหรือเรื่องชีวิตเนี่ย
ได้ อ่ะ อันนี้แหละหนูอยากหนูจะต้องปรึกษาแล้วหนูอยากปรึกษามากๆหนูในฐานะเป็นน้องสาวพี่อ้อยพี่ฉอดหนูได้เปิดอกพูด
อืม
วิธีคิดหนูมุมมองหนูต่อความรักทั้งหมดทั้งมวลและสิ่งที่หนูเจอมา กับพี่อ้อยพี่ฉอดอย่างเปิดใจแล้วหนูก็อยากให้พี่อ้อยพี่ฉอดให้คำแนะนำหนูว่าต่อไปถ้าหนูจะมีความรักอีกหนูควรเป็นแบบไหนหรือหนูควรมีมุมมองต่อความรักยังไงเพื่อให้มัน มันดีกับหนูมากที่สุดอันนี้หนูอยากได้คำแนะนำค่ะ
อืม <laughs> แหมมันเป็นมันเป็น how to ยากมากแพรรี่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าความรักมันไม่ได้มี
ค่ะ
know how ขนาดที่ทำหนึ่งสองสามสี่นี้สิเราถึงจะได้
ค่ะ
นะคะเพียงแต่แค่ทั้งสองครั้งที่ผ่านมามันเริ่มมีบทเรียนละ
ค่ะ
แต่การที่มีบทเรียนนั้นไม่ได้แปลว่าเอาล่ะครั้งที่สามได้แน่นอนรับรองว่านี่ต้องเป็นคนที่ใช่แล้วล่ะเพราะสามครั้งแล้วไม่แน่
ยังใช่ไหมคะ ค่ะ
คนเราอาจจะอกหักไปสิบครั้งหรือบางคนอาจจะเจอความรักหนึ่งครั้งแล้วเป็นคู่ชีวิตตลอดชีวิตก็มีเพียงแต่แค่อันนึงค่ะถ้าเราไม่คิดว่าความสุขทุกข์ของเราต้องผูกไว้ที่ใครสักคนหนึ่ง อย่างน้อยเวลาจะเลือกใครจะมีสติมากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าความสุขของฉันจะต้องเติมเต็มโดยการมีใครสักคนเข้ามาเติมความพร่องๆในตัวฉันเพื่อมาเติมเต็ม วันนั้นเราจะเดินตัวพล่องๆเพื่อรอใครก็ตามที่มาเติมเต็ม แล้วเราก็จะรู้สึกเลยว่าเราก็คาดหวังกับเขาเกินจำเป็นไปหน่อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นแพรรี่ที่มีความสุขค่ะ ถ้าเจอคนคนนั้นก็เป็นโบนัสค่ะ แต่ถ้ายังไม่เจอคนคนนั้น ก็แค่ขาดโบนัส แต่ฉันก็ยังเติมเต็มความสวยงามของฉันได้อยู่
ค่ะ
มันจะทำให้เราเลือกใครสักคนหนึ่งอย่างมีสติมากขึ้น และไม่โถมเอาความคาดหวังทั้งหมดไปอยู่ที่คนคนนั้น และเราก็จะไม่พังง่ายๆอ่ะ หนูร้องมาสองครั้ง ร้องเสร็จปั๊บ น้ำตาแห้งตบแป้งฉันก็สวยต่อ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปถ้าเราไม่ได้คาดหวังกับมันมาก มันอาจจะทำให้เราไม่ได้พังง่าย
อย่างที่พี่อ้อยบอกตะกี้เนี่ยเวลาเราเราผิดหวังจากความรักครั้งไหนก็ตาม
อืม
เรามักจะพยายามตั้งทฤษฎี พอเจอคนนี้แป๊บหนึ่งแล้วรักเลยแล้วอกหักเอาไม่ละคราวหน้าใช้เวลานานขึ้น
อ่า
อ่ะโอเคไปถึงคราวหน้าเอาใช้เวลานานเอายังอกหักอีกเว้ยแล้วอ๋อไอ้นี่มันจนงั้นเราไปหาคนรวยดีกว่าอะไรเงี้ยคือเราทุกคนพยายามจะหาสูตรสำเร็จในเรื่องของความรักแต่จริงๆอย่างที่บอกค่ะสูตรสำเร็จมันใช้อะไรไม่ได้เลยเพราะว่า
อืม อืม
ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกนี้อ่ะ แล้วถ้าถามพี่บอกว่าเราต้องทำยังไงคะพี่ใช้ชีวิตไปตามธรรมชาติวันไหนเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกรักเราก็ใช้ความรักของเราให้เต็มที่
นะ
ค่ะ
ทำให้มันดีที่สุดแต่ถ้ามันพลาดอีกไม่เป็นไรก็เราก็รู้แล้วไงสองครั้งที่ผ่านมาก็เริ่มต้นใหม่ได้สี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้อยู่
อืม
ค่ะ
มันก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วมีความสุขอย่างแพรรี่อ่ะพี่ว่าในที่สุดหนูจะเจอใครสักคนที่อยากมาแชร์ความสุขกับหนู
สวยขนาดนี้ <laughs> แต่แต่อันนึงคืออยากให้หนูหวงความสุขไว้เยอะๆแบบนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเวลาที่หนูหวงความสุขไว้เยอะๆ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอใครก็ตามที่ทำให้หนูทุกข์ หนูจะถามตัวเองเลยว่าฉันต้องทุกข์เพราะเธอจริงๆหรอ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวนกลับมาเป็นแพรรี่ที่ลันลามีความสุขแบบที่เราได้เห็นกันแบบนี้ด้วย
ก็ทุกครั้งนะฮะก็ยังรู้สึกเสมอนะครับว่าเป็นคนที่พูดจาน่าฟัง
อืม
ไม่ใช่แค่แบบว่าเพราะว่ามันไพเราะหรือว่าเพราะมันประดิษฐ์ออกมานะครับแต่ผมรู้สึกว่าทุกครั้งเขากลั่นออกมาจากความเป็นตัวตนของเขาจริงๆแล้วก็เต็มไปด้วยความจริงใจนะครับเช่นเดียวกันกับวันนี้ที่เราได้รู้จักแล้วก็อัปเดตกับชีวิตรวมถึงมุมมองของความรักล่าสุดในเวอร์ชั่นนี้แต่งเต็มเพื่อ
ค่ะ
Club Friday Show ของเรานะครับกับแขกรับเชิญของเรานะฮะแพรรี่ครับผมขอบคุณอีกครั้งนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเราครับแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง เจลอาบน้ำโชกุบุสึสกินโซลูชั่นไกลปัญหาผิวสิวแห้งไม่เฟอวันนี้ขอบคุณนะครับพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามและแน่นอนแขกรับเชิญของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยน้องแพรรี่นะครับและเราทั้งสี่คนหมดเวลาแล้วนะครับลาคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่วันเสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูอยากเป็นแพรรี่แล้วหนูเป็นเพราะว่าหนูอยากแค่ทำคอนเทนต์มีคอนเทนต์ขายของได้มันก็ดูปลอมอ่ะหนูรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้เป็นจริงๆมันก็จะดูปลอมแต่วันนี้คือหนูรัก
ไม่เป็นไงจริงๆ
รักแพรรี่ในตัวหนู
ค่ะ
รักมันจริงๆที่หนูได้เป็นแพรรี่
ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก